สวัสดีค่ะทรายจากเพจเทรดให้เป็นเด้อนะคะ วันนี้ค่ะทรายจะมาแนะนำเกี่ยวกับสัญญาซื้อขายล่วงหน้า หรือที่เรียกกันว่าฟิวเจอร์ค่ะทรายต้องขอเท้าความก่อนนะคะว่าในสมัยก่อนการเทรดหุ้น การแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ หรือการเทรดต่างๆ นั้นเกิดขึ้นจากทางชาติตะวันตกค่ะ ซึ่งเป็นการเจรจาระหว่างคู่ค้าทำให้เกิดการผิดสัญญากันอยู่บ่อยครั้งค่ะ เพราะว่าไม่ได้มีกฎหมาย หรือรัฐบาลเข้ามารับรองนะคะ จึงทำให้เกิดเป็นสัญญาฟิวเจอร์ เป็นการซื้อขายล่วงหน้าค่ะ ที่มีกฎหมายและรัฐบาลเข้ามารับรองนะคะ
ทรายจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เจ้าของไร่ข้าวโพดทำสัญญาซื้อขายกับนายทุน 1 ตันต่อ 100 ดอลลาร์ นายทุนจะไม่มาซื้อในวันที่ข้าวโพดออกผลผลิตค่ะ แต่ว่านายทุนจะเข้ามาซื้อก่อนผลผลิตออกประมาณ 3-6 เดือน หากว่าในวันที่ตกลงกันไว้ที่ 1 ตันต่อ 100 ดอลลาร์ แต่เมื่อเวลาผ่านไป 6 เดือน วันที่เก็บเกี่ยวผลผลิต ราคาตลาดของข้าวโพดวันนั้นอยู่ที่ 1 ตันต่อ 110 ดอลลาร์ พ่อค้าก็คงจะอยากขายในราคาปัจจุบัน ซึ่งมากกว่าราคาเจรจาใช่ไหมคะ หรืออีกมุมหนึ่ง หากราคาตลาดณวันที่เก็บเกี่ยวผลผลิตอยู่ที่ 90 ดอลลาร์ต่อ 1 ตัน ผู้ซื้อก็คงจะอยากได้ราคาตลาดมากกว่าราคาที่ตกลงกันไว้ ดังนั้นจึงเกิดเป็นสัญญาที่เรียกกันว่าฟิวเจอร์ค่ะ เข้ามาป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเหล่านี้
ข้อดีของการเทรดฟิวเจอร์นะคะก็คือสามารถซื้อได้ทั้งฝั่งขึ้นที่เรียกว่า long และฝั่งลงที่เรียกว่า short ค่ะสำหรับในประเทศไทยนะคะฟิวเจอร์ที่นิยมหลักๆนะคะ ก็จะเป็นฟิวเจอร์ที่อ้างอิงจากเซ็ต50ดอลลาร์หุ้น ทองคำค่ะ โดยการซื้อฟิวเจอร์นะคะก็จะเรียกเป็นต่อสัญญาหรือต่อ contract ค่ะ
ฟิวเจอร์นะคะจะแบ่งเป็น 4 ซีรีส์ด้วยกัน นั่นก็คือ H M U และ C ค่ะ ซีรีส์ H นะคะคือหมดสัญญาสิ้นเดือนมีนาคม ซีรีส์ M คือหมดสัญญาสิ้นเดือนมิถุนายน ซีรีส์ U คือหมดสัญญาสิ้นเดือนกันยายน และซีรีส์ Z คือหมดสัญญาสิ้นเดือนธันวาคมค่ะ วันนี้ไซจะขอยกตัวอย่างเป็นฟิวเจอร์ที่อ้างอิงจากเซ็ต50นะคะ สมมุติว่าไซเทรดเซ็ต50ชื่อย่อตัวสัญญานั่นก็คือ S50U22 ความหมายคือ S50 มาจากเซ็ต50 U ก็คือซีรีส์ที่จะหมดสัญญาสิ้นเดือนกันยายน 22 คือปีคริสตศักราช 2022 ค่ะ การเทรดฟิวเจอร์นะคะ จะเป็นการเทรดแบบเลเวอเรจค่ะ คือการเพิ่มอัตราทดทำให้เงินของเรานั้นขยายใหญ่ขึ้น เวลาได้ได้มาก เวลาเสียก็จะเสียมากเช่นกันค่ะ ฉะนั้นนะคะ ควรศึกษาให้ดีก่อนการเทรดค่ะ หากคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไซก็จะดีใจมากๆเลยค่ะไซฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไซด้วยนะคะ วันนี้ไซต้องขอตัวไปก่อนค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย